ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
สำหรับผู้ฝึกตนในหลักฐานพลังนักพรตระดับ3จะสามารถเหนี่ยวนำปราณพิภพสวรรค์เข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นอาการบาดเจ็บของเกายี่จึงดีขึ้นมาตามลำดับ แม้เกายี่จะออกวิ่งด้วยความเร่งด่วนแต่เขาสามารถฟื้นฟูร่างกายในขณะที่วิ่งได้ซึ่งเขาวิ่งตะลุยโดยไม่พูดไม่จาจนเฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่าเกายี่กำลังเดือดดาลอย่างที่สุด พายุเพลิงที่โหมกระหน่ำทำให้สมาชิกในครอบครัวของเกายี่ตกตายและแม้ว่าพายุเพลิงจะเกิดจากปีศาจหมาป่าแต่หากนิกายฝูหัวรับรู้เกี่ยวกับห้วงอเวจีปีศาจสวรรค์อยู่ก่อนแล้วก็เท่ากับว่านิกายฝูหัวจงใจปล่อยให้ผู้คนในเขตเมืองเหวยหยางพบเจอหายนะ การกำจัดปีศาจและยับยั้งภัยพิบัติย่อมสร้างชื่อให้กับขุมกำลังและถือเป็นความดีความชอบด้วยสาเหตุนี้นิกายใหญ่หลายแห่งจึงต้องการให้มีปีศาจออกอาละวาดเป็นจำนวนมาก ยามนี้เกายี่ต้องการยืนยันให้ได้ว่าหายนะที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาเป็นอุบัติเหตุสุดวิสัยหรือการจงใจเพิกเฉยของนิกายฝูหัวกันแน่ ต้องทราบด้วยว่าในวัยเด็กเกายี่ใฝ่ฝันว่าจะทำการฝึกตนให้เป็นผู้แข็งแกร่งเพื่ออุทิศตนช่วยเหลือผู้คนบริสุทธิ์ที่ตกทุกข์ได้ยาก ดังเช่นผู้ฝึกตนแห่งนิกายฝูหัวอันมีเกียรติ ทว่าปัจจุบันเกายี่ชักไม่แน่ใจแล้วว่านิกายฝูหัวยังเป็นนิกายที่มีคุณธรรมดังเช่นภาพจดจำในวัยเด็กหรือไม่ ระหว่างเดินทางเฉินเซี่ยงพยายามกล่าวปลอบใจเกายี่เป็นครั้งคราวเพราะเขากังวลว่าเกายี่จะทำอะไรบ้าบิ่น ตกเย็นเกายี่กับเฉินเซี่ยงได้หยุดเดินทางคืนนี้ทั้งสองจะพักแรมใต้ต้นไม้ใหญ่ บรรดานิกายใหญ่สมควรรู้ว่าห้วงอเวจีปีศาจสวรรค์ปรากฏใกล้กับเมืองเหวยหยางหากมีการกระจายข่าวและบอกให้ผู้คนอพยพครอบครัวข้าและผู้คนจำนวนมากจะไม่ต้องตกตาย เกายี่พึมพำด้วยความเจ็บแค้น ในช่วงกลางวันพวกเขาเห็นสาวกจากนิกายใหญ่หลายแห่งเดินทางมากำจัดปีศาจที่ปรากฏตัวจากห้วงอเวจีปีศาจสวรรค์สิ่งนี้ ทำให้เกายี่มั่นใจว่านิกายใหญ่รับรู้เกี่ยวกับห้วงอเวจีปีศาจสวรรค์อยู่ก่อนแล้ว นอกจากนี้ยังมีสาวกนิกายฟูหวงบางคนหัวเราะเย้ยหยันเกายี่ที่กำลังเดินทางกำลังกลับไปยังนิกายหลักซึ่งพวกนั้นมักพูดว่าเขาอ่อนหัดจึงต้องหลบหนี หากชาวเมืองทำการอพยพปีศาจจะออกมาจากห้วงอเวจีปีศาจสวรรค์ไม่มากนักเฉินเซี่ยงกล่าวผู้คนจำนวนมากย่อมดึงดูดให้มีปีศาจปรากฏตัวเป็นจำนวนมาก ปีศาจเหล่านี้ไม่ได้กัดกินมนุษย์เป็นอาหารแต่พวกมันฆ่ามนุษย์เพื่อการบ่มเพาะกล่าวคือการดูดซับพลังวิญญาณจากมนุษย์ที่ตกตายจะช่วยให้จิตวิญญาณปีศาจกล้าแกร่งยิ่งขึ้น ที่สำคัญปีศาจเหล่านี้ยังต้องการฆ่านักพรตระดับ3ขึ้นไปเพราะพวกมันโปรดปรานการกลืนกินจิตวิถีเป็นอย่างยิ่ง ทำไมครอบครัวข้าต้องประสบเคราะห์กรรมเช่นนี้ด้วย เกายี่ตะโกนอย่างเดือดดาลเขาเหวี่ยงกำปั้นอัดกระแทกต้นไม้ระบายความโกรธ พี่ชายเกาสงบจิตใจไว้ก่อนการทำลายต้นไม้ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นมาเฉินเซี่ยงกล่าวปลอบในเมื่อท่านมั่นใจแล้วว่านิกายใหญ่จงใจปล่อยให้ปีศาจออกอาละวาดสิ่งที่ท่านสมควรทำก็คือการเดินทางไปตามเมืองใหญ่เพื่อกระจายข่าวนี้ให้ผู้คนได้รับรู้แน่นอนว่าเหตุการณ์แบบนี้สามารถเกิดได้กับหัวเมืองใหญ่ในภูมิภาคต่างๆแต่ข้าต้องการกลับไปที่นิกายหลักเพื่อขอคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องที่เกิด เกายี่กัดฟันกล่าว ท่านถอนตัวออกจากนิกายจะไม่ดีกว่าหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเกายี่เป็นผู้ยึดมั่นในคุณธรรมจึงเข้าใจอารมณ์เดือดดาลที่เกายี่มีต่อนิกายฝูหัวได้เป็นอย่างดี ข้าตั้งใจแล้วว่าหลังจากกลับไปถึงนิกายหลักข้าจะถอนตัวทันที เกายี่กล่าว ปัจจุบันเกายี่มีอายุเพียง18ปีช่วงชีวิตที่ผ่านมาเขามุ่งมั่นอยู่กับการฝึกฝนและอุทิศตนช่วยภารกิจของนิกายอย่างขยันขันแข็ง ดังนั้นเมื่อนิกายฝูหัวทำให้เขาหมดศรัทธาจึงทำให้อารมณ์ของเขาเดือดพล่านจนเป็นเรื่องยากจะยับยั้งโทสะ เห็นอารมณ์โกรธแค้นของเกายี่เฉินเซี่ยงก็ไม่คิดกล่าวขัดทว่าในใจนั้นตระหนักดีว่าหากเกายี่กลับไปโวยวายที่นิกายหลักก็จะถูกอาวุโสในนิกายลงโทษเป็นแน่ เมื่อเข้าสู่ยามค่ำคืนเกายี่ก็คิดว่าตนเองสมควรนอนพักเพื่อฟื้นฟูอาการบาดเจ็บให้หายเป็นปกติทางด้านเฉินเซี่ยงเห็นเกายี่เข้านอนก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงและทำการบ่มเพาะพลัง เงื่อนไขการทะลวงระดับสู่ขอบเขตนักพรตระดับ 5 จะเป็นการใช้พลังเลือดบ่มเพาะกระดูกให้ได้ระดับเรียกกันว่ากระดูกพรต เฉินเซี่ยงใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถบรรลุสำเร็จกระดูกพรตเขาลูบคลำกำปั้นตนจึงรับรู้ถึงความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นมา เฉินเซี่ยงทำการบ่มเพาะยังไม่ทันข้ามคืนที่2ก็สามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตนักพรตระดับ 5 ทว่าเกายี่ที่นอนหลับอยู่ด้านล่างใช้เวลาฝึกตนมานานหลายปีแต่ยังอยู่ในขอบเขตนักพรตระดับ 3 เท่านั้น ปกติแล้วผู้เชี่ยวชาญที่เริ่มบ่มเพาะกระดูกพรตจะสามารถผสานปราณพลังเข้ากับกระแสเลือดได้มากขึ้น10ส่วนไม่รู้ว่าปราณพลังที่ผสานกับกระแสเลือดของข้าเพิ่มขึ้นมากี่ส่วนกันแน่ เฉินเซี่ยงพึมพำอย่างสงสัยเนื่องจากกระแสเลือดของเขามีปราณพลังหนาแน่นจนรู้สึกว่ากระแสเลือดของตนกำลังเดือดพล่าน จากเนื้อหาในตำราที่เขาได้อ่านมามีการอธิบายถึงวิธีตรวจสอบปราณพลังในกระแสเลือดซึ่งแต่ละนิกายเลือกใช้วิธีการที่แตกต่างกัน ตำราบ่มเพาะได้ระบุว่าการฝึกฝนในขอบเขตนักพรตระดับ 5 ต้องใช้เวลานานจึงจะสามารถทะลวงระดับได้เพราะจะต้องฝึกฝนกระดูกพรตจนกว่าจะสามารถผสานพลังปราณเข้ากับกระแสเลือดได้100ส่วน กล่าวคือการผสานปราณพลัง100ส่วนเข้าสู่กระแสเลือดเป็นเงื่อนไขการทะลวงระดับนั่นเอง เฉินเซี่ยงคิดว่าผู้ฝึกตนในขอบเขตนักพรตระดับ 5 มีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเนื่องจากนักพรตระดับ 5 มีพลังเลือดที่แตกต่างกันจาก10ส่วนไปจนถึง99ส่วน ขณะที่เฉินเซี่ยงครุ่นคิดเกี่ยวกับพลังเลือดจู่ๆเขาก็รู้สึกได้ว่าใครบางคนกำลังมาเคลื่อนที่เข้ามาหาพวกเขา การบ่มเพาะพลังและทะลวงระดับส่งผลให้เฉินเซี่ยงใช้งานสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ได้ดีขึ้นและปัจจุบันเขาสามารถปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบคลื่นลมรอบทิศทางได้ แน่นอนว่าสัมผัสศักดิ์สิทธิ์รูปแบบสายลมรอบทิศทางจะเป็นการตรวจจับสิ่งต่างๆจากทิศทางรอบตัว เฉินเซี่ยงปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์ในรูปแบบคลื่นลมรอบทิศทางฉับพลันเขาก็ระบุถึงคนที่กำลังเข้ามาได้ เป็นผู้ฝึกตนสองคนพลังเลือดในร่างกายแสดงคุณลักษณะอัคคีเพลิงระดับเบาบางหมายความว่าสองคนนี้เพิ่งทะลวงระดับสู่ขอบเขตนักพรตระดับ4เฉินเซี่ยงสามารถวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำ ทั้งสองก้าวเดินอย่างช้าๆและมีการหยุดฝีเท้าเป็นระยะชัดเจนว่าพวกมันไม่ได้มาดี ยามนี้เฉินเซี่ยงยังอยู่บนต้นไม้ตำแหน่งของเขามีพุ่มไม้บดบังยากที่ใครจะสังเกตเห็น ทางด้านเกายี่ยังคงหลับสนิทจึงไม่รู้ว่าใครสองคนกำลังเข้ามาที่นี่ ผ่านไปไม่นานชายชุดดำสองคนก็เข้ามาใกล้หนึ่งในนั้นถือตราอักษรสีเหลืองเรืองแสงสมควรเป็นเครื่องมือค้นหาหรือตรวจ จับบางอย่าง เป็นเกายี่ หนึ่งในนั้นกล่าวกระซิบ ไม่เลวทีเดียวชายคนนี้เพิ่งบ่มเพาะจิตวิถีและที่สำคัญยังมีอุปกรณ์จัดเก็บ ชายอีกคนกล่าวด้วยแววตาเปล่งประกาย ทั้งสองย่องเข้ามาใกล้ๆแต่แล้วเกายี่ก็สะดุ้งตื่นอย่างกระทันหันเมื่อเห็นชายชุดดำทั้งสองเกายี่จึงกล่าวถามอย่างประหลาดใจว่าพี่ชายหลี่พี่ชายหวัง พวกท่านมาที่นี่ได้อย่างไร เฉินเซี่ยงที่ซ่อนตัวอยู่ด้านบนต้องรู้สึกประหลาดใจเนื่องจากชายชุดดำทั้งสองเป็นสาวกนิกายฝูหัวเช่นกันแต่พวกมันกำลังคิดไม่ซื่อกับเกายี่ พวกเรากำลังเดินทางไปที่เมืองเหวยหยางเพื่อจัดการปีศาจยังไงเล่า พี่ชายหลี่กล่าว เกายี่พบว่าเฉินเซี่ยงหายตัวไปเขาพยายามหันมองไปรอบๆแต่ไม่ได้กล่าวถามกับฝ่ายตรงข้าม เกายี่ทำไมเจ้าถึงอยู่ที่นี่ อย่าบอกนะว่าเจ้ากำลังเดินทางกลับไปที่นิกายหลัก พี่ชายหวังกล่าวปนหัวเราะข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าจะเป็นพวกตาขาวอย่างที่คนอื่นมักพูดกันฮ่าฮ่า เมื่อถูกเย้ยหยันเกายี่ก็เดือดดาลทันทีเขาจ้องเขม็งไปยังพี่ชายหวังครั้นจึงกล่าวถามขึ้นว่าพวกเจ้ารู้อยู่ก่อนแล้วว่าจะมีปีศาจปรากฏที่เขตเมืองเหวยหยางใช่หรือไม่ แน่นอน เจ้าเป็นเพียงสาวกฝ่ายในแต่ไม่ใช่สาวกที่โดดเด่น ดังนั้นเจ้าอย่าคิดว่าจะได้รู้ความลับจากผู้อาวุโส พี่ชายหวังกล่าวเย้ยหยัน ว่าแต่ทำไมเจ้าถึงถามเช่นนี้ พี่ชายหลี่ขมวดคิ้ว ทำไมข้าถึงถามเช่นนี้งั้นหรือ ฮึมมพวกเจ้าเองสมควรรู้ดีแก่ใจ เกายี่ยืนขึ้นอย่างขึงขัง ครอบครัวเจ้าอาศัยอยู่ในเขตเมืองเหวยหยางงั้นสินะ พี่ชายหลี่กล่าวยิ้มยิ้มเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ หรือว่าครอบครัวเจ้าตกตายไปแล้ว ข้าจะฆ่าเจ้า เกายี่พุ่งเข้าหาพร้อมเหวี่ยงกำปั้นทางด้านพี่ชายหลี่เอี้ยวหลบอย่างคล่องตัวแล้วจึงใช้หมัดอัดสวนเข้า หน้าท้องสอยเกายี่ลงไปกองกับพื้นทันที เกายี่ต้องบอกเลยว่าคนโง่เขลาอย่างเจ้ามีชีวิตอยู่จนกระทั่งอายุ18ปีได้ถือเป็นเรื่องที่น่าประทับใจจริงๆฮ่าฮ่า พี่ชายหวังเย้ยหยันพลางจูบปาก พี่ชายหลี่แสยิ้มมุมปากมันควักมีดสั้นออกมาแล้วจึงกล่าวว่าน้องชายเกาหากเจ้ามีชีวิตอยู่ต่อก็คงไม่มีประโยชน์อย่างไรนักแต่ถ้าเจ้าตายลงจิตวิธีของเจ้าจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรามากกว่า ทั้งสองผลัดเปลี่ยนกันเตะต่อยจนเกายี่กลิ้งกระเด็นและติดอยู่โคนต้นไม้ใหญ่ยามนี้เกายี่รู้แล้วว่าตนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของทั้งสองจึงนึกตำหนิตนเองที่เอาแต่โมโหเดือดดาลจนไม่คิดหน้าคิดหลัง อย่างไรก็ตามเขาคิดว่าโชคดีที่เฉินเซี่ยงหายตัวไปมิฉะนั้นเฉินเซี่ยงจะต้องพลอยรับเคราะห์ไปกับเขาด้วย เมื่อครุ่นคิดถึงเฉินเซี่ยงเกายี่ก็นึกตำหนิตนเองมากขึ้นเพราะตลอดการเดินทางเฉินเซี่ยงพร่ำบอกให้เขารู้จักระงับความโกรธและเรียนรู้ต่อการอดทนอดกลั้นแต่สุดท้ายเขาก็หุนหันพลันแล่นเพราะความโมโหเดือดดาล พวกเจ้าต้องการจิตวิธีของข้าอย่างนั้นหรือ ดูเหมือนพวกเจ้าจะไม่ต่างไปจากปีศาจนรกเหล่านั้น เกายี่กล่าวยามนี้เขาพยายามตั้งสติและสะกดกลั้นความโกรธตามคำแนะนำของเฉินเซี่ยงแต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่ามันสายไปเสียแล้ว แน่นอนว่าพวกข้าไม่เหมือนกับปีศาจเหล่านั้น เพราะปีศาจไม่เพียงต้องการจิตวิธีของเจ้าเท่านั้นแต่พวกมันบางส่วนยังต้องการกินเลือดเนื้อของเจ้าซึ่งพวกข้าไม่ต้องการกินเลือดเนื้อของเจ้า พี่ชายหวังกล่าวด้วยรอยยิ้มน้องชายเกาจิตวิธีของเจ้าจะช่วยให้หลักฐานพลังของพวกเราทรงพลังยิ่งขึ้น ฉะนั้นพวกเราขอรับไว้แล้วกัน เกายี่รู้สึกเดือดดาลเป็นอย่างมากแต่เขาได้เรียนรู้ที่จะอดทนอดกลั้นต่อเหตุการณ์เฉพาะหน้า เขาประเมินสถานการณ์ก็พิจารณาว่าสิ่งที่ตนสมควรทำในยามนี้คือการทำลายจิตวิธีของตนเพื่อไม่ให้ปีศาจในคราบนักพรตเบื้องหน้าประสบความสำเร็จในแผนชั่ว เฉินเซี่ยงสังเกตเห็นสีหน้าและแววตาอันเด็ดเดี่ยวของเกายี่ก็คาดเดาได้ว่าเกายี่กำลังตัดสินใจจะปลิดชีพและทำลายจิตวิธีของตน พี่ชายเกาได้เรียนรู้แล้ว เฉินเซี่ยงพึมพำครั้นจึงกระโดดลงไป เกายี่กัดฟันเตรียมจะทำลายจิตวิถีแต่แล้วจู่ๆเขากลับเห็นเงาร่างอันสง่างามตกลงมาและยืนอยู่เบื้องหน้า น้องชายเฉิน เกายี่อุทานในใจอย่างตกตะลึงเขาคิดว่าเฉินเซี่ยงอาจหลบหนีและทอดทิ้งเขาไปแล้วจึงไม่ได้ฉุกคิดเลยว่าเฉินเซี่ยงจะขึ้นไปพักผ่อนอยู่บนต้นไม้ เมื่อได้รู้ดังนั้นเขาก็ตระหนักได้ว่าเฉินเซี่ยงมีการระวังตัวเป็นอย่างดีเพราะการพักผ่อนอยู่บนต้นไม้มีความปลอดภัยกว่าการนอนหลับด้านล่าง แน่นอนเขารู้ว่าเฉินเซี่ยงกระโดดลงมาช่วยเหลืออย่างไรก็ตามเขาไม่พึงหวังให้เฉินเซี่ยงช่วยเหลือเพราะมันมีแต่จะลากกันลงไปสู่หุบเหวแห่งหายนะ แม้ปัจจุบันเฉินเซี่ยงมีสีผิวค่อนข้างเข้มแต่ด้วยใบหน้าอันหล่อเหลายากจะหาใครเทียบก็ทำให้เขาดูเป็นชายหนุ่มที่โดดเด่นสะดุดตา พี่ชายหวังและพี่ชายหลี่เป็นชายหนุ่มหน้าตาบ้านๆพวกมันเป็นคู่พี่น้อง จึงมีใบหน้าละไม้กันแทบไม่แตกต่าง เมื่อทั้งสองเห็นว่าชายหนุ่มเบื้องหน้ามีความหล่อเหลาเกินหน้าเกินตาก็นึกริษยาชิงชังและต้องการทำลายใบหน้าอันหล่อเหลาให้อัปลักษณ์ เขาไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เกายี่ยันกายลุกยืนสิ่งที่พวกเจ้าต้องการอยู่กับข้าเท่านั้น น้องชายเกายี่ชายคนนี้เป็นสหายของเจ้าหรือ ข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าจะมีสหายรูปหล่อเพียงนี้ฮ่าฮ่าอย่างไรก็ตามมันยังเป็นเพียงไก่อ่อนไม่มีแม้กระทั่งวิธีบ่มเพาะ พี่ชายหวังหัวเราะร้ายๆพี่ชายหลี่มองดูตราอักษรสีเหลืองมิน่าข้าถึงตรวจจับถึงผู้ฝึกตนได้เพียงแค่คนเดียว เฉินเซี่ยงนึกขันในใจหากเขาถูกพวกไก่อ่อนเหล่านี้ตรวจพบเขาก็อาจไม่ใช่มหาบุรุษนามว่าเฉินเซี่ยงอีกต่อไป ไม่ต้องพูดถึงประเด็นที่ว่าวิธีบ่มเพาะของเขาคือวิธีสวรรค์เพราะต่อให้ปลุกวิธีบ่มเพาะทั่วๆไปขึ้นมาเขาก็จะปกปิดซ่อนอำพรางเพื่อไม่ให้ผู้ใดได้รับรู้ ปัจจุบันเฉินเซี่ยงปลุกพลังเลือดและบ่มเพาะกระดูกพรตแต่ไม่มีใครสามารถค้นพบเนื่องจากหลักฐานพลังของเขามีความผิดแปลกไปจากผู้ฝึกตนคนอื่นๆเกายี่กัดฟันแน่นยามนี้เขารู้สึกผิดเป็นอย่างมากเพราะความบ้าบิ่นของเขากำลังทำร้ายเฉินเซี่ยง ข้ายินยอมพวกเจ้าทุกอย่างขอเพียงเจ้าปล่อยเขาไป เกายี่กล่าวไปยังฝ่ายตรงข้าม ดีถ้าเช่นนั้นเจ้าต้องควักจิตวิถีออกมาด้วยตนเอง พี่ชายหลี่กล่าว พี่ชายหวังใส่ยะยิ้มชั่วร้ายไม่ดีนักเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราให้สหายของมันเป็นคนลงมือควักจิตวิถีออกมาฮ่าฮ่า เกายี่ขมวดคิ้วแล้วจึงกล่าวกับเฉินเซี่ยงว่าน้องชายเฉินเพื่อทางรอดเจ้าต้องควักจิตวิถีของข้า เห็นความไม่ประสาของเกายี่เฉินเซี่ยงจึงต้องถอนหายใจอย่างลับๆเขารู้ดีว่าต่อให้ลงมือควักจิตวิถีของเกายี่ออกมาแต่ฝ่ายตรงข้ามจะไม่ปล่อยเขาไปอยู่ดี เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงพยักหน้า พี่ชายหลี่หัวเราะชอบใจจากนั้นมันก็ยื่นส่งมีดสั้นให้กับเฉินเซี่ยง ทันทีที่มีดนั้นส่งถึงมือเฉินเซี่ยงก็ปะทุพลังเลือดปลดปล่อยปราณพลังไร้ลักเข้าห่อหุ้มก่อนจะเดินกลับไปที่เกายี่อย่างช้าๆพี่ชายหลี่และพี่ชายหวังจ้องมองด้วยสีหน้าตื่นเต้นแต่แล้วจู่ๆเฉินเซี่ยงก็หันกลับมาพร้อมกับขว้างมีดในมืออย่างฉับพลัน มีดสั้นถูกขว้างออกไปด้วยความเร็วสูงและเห็นเป็นเงาแสงทางยาวเสียงคมมีดพุ่งตัดอากาศดังหวีดหวือ ภายใต้การควบคุมด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์มีดบินจึงพุ่งตัดหัวใจของพี่ชายหวังอย่างแม่นยำและเมื่อมีดนั้นพุ่งทะลุออกจากแผ่นหลังมันก็หักโค้งเข้าเจาะทะลวงหน้าอกของพี่ชายหลี่ จิตวิธีของทั้งสองแตกสลายในฉับพลันแต่พวกมันยังไม่ตกตายในทันที เกายี่หลับตาเตรียมตัวให้เฉินเซี่ยงควักจิตวิถีแต่แล้วจู่ๆเขากลับได้ยินเสียงกรีดร้องของพี่ชายหลี่และพี่ชายหวังเมื่อลืมตามองไปยังทั้งสองเกายี่จึงสังเกตเห็นบาดแผลฉกรรจ์บริเวณหน้าอก มีดสั้นบินวนกลับเข้ามือเฉินเซี่ยงอย่างเหมาะเจาะขณะที่ใบมีดยังคงเงาวับไร้ซึ่งคราบเลือด น้องชายตัวน้อยเกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้าหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยรอยยิ้มขณะที่เดินเข้าไปหาพวกมันอย่างช้าๆเจ้าเป็นใครกันแน่ พี่ชายหลี่กล่าวละล่ำลักสีหน้าพรั่นพรึง ทางด้านพี่ชายหวังไม่ได้กล่าวอะไรมันเอาแต่กรีดร้องอย่างตื่นตระหนก ยามนี้พวกมันทั้งสองตระหนักได้ว่าคมมีดที่บินเข้าเจาะทะลวงจิตวิถีมีปราณพลังหนาแน่นเข้าปกคลุมจึงทำให้จิตวิถีของพวกมันแตกสลายอย่างทันทีทันใด ต้องมีหลักฐานพลังระดับใดจึงสามารถทำเช่นนี้ได้ นี่เป็นคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวสมองของพวกมัน ทั้งสองตระหนักดีว่าต่อให้เป็นนักพรตระดับ5ที่สามารถผสานพลังเลือดได้หลายสิบส่วนก็ไม่อาจทำเช่นนี้ได้ กล่าวคือทักษะจู่โจมนี้จำเป็นต้องใช้พลังจิตอันแก่กล้าหรือที่เรียกกันว่าสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ซึ่งบุคคลที่จะมีพลังจิตอันแก่กล้าเช่นนี้ได้จะต้องทะลวงระดับไปสู่ขอบเขตนักพรตระดับสูงสุด ต้องทราบด้วยว่านักพรตระดับสูงสุดถือเป็นผู้แข็งแกร่งอันดับต้นๆของนิกายใหญ่ทั้งหลาย แต่แล้วไฉนเด็กหนุ่มเบื้องหน้าจึงมีสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังเพียงนี้ หากดินแดนท้าพิภพจะมีชายหนุ่มสักคนที่สามารถบ่มเพาะสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ชายหนุ่มผู้นั้นจะถือเป็นบุคคลมากพรสวรรค์และมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วหัวระแหง ยามนี้เกายี่กำลังตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดแม้เขาไม่ได้รับรู้ถึงประเด็นที่ว่าเฉินเซี่ยงจู่โจมทั้งสองด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์แต่เขารู้สึกได้ว่าเฉินเซี่ยงไม่ใช่เด็กหนุ่มธรรมดาอย่างรูปกายภายนอก พวกเจ้าสบายใจได้ข้ากับพี่ชายเกาไม่ต้องการจิตวิถีของพวกเจ้าเพราะพวกเราไม่ใช่ปีศาจชั่ว เฉินเซี่ยงสยะยิ้มฉะนั้นเจ้าทั้งสองสามารถตกตายได้อย่างไรกังวล กล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงขว้างมีดจะหลวงถลวงห้างนั่งผ้าทั้งสองทันทีเกายี่ที่มองเห็นก็ยืนตะลึงตัวแข็งค้าง กลางดึกของคืนนั้นเฉินเซี่ยงนั่งจิบน้ำผลไม้อยู่ข้างกองไฟเขาเฝ้าดูศพของพี่ชายหลี่และพี่ชายหวังที่กำลังทำการเผาทำลายอยู่ในกองไฟ เกายี่จ้องมองเฉินเซี่ยงอยู่เงียบๆยามนี้เขาตระหนักแล้วว่าการที่เขารอดชีวิตมาจากปีศาจหมาป่าหาได้มีอาวุโสผู้ใดเข้ามาช่วยเหลือตัวเขาเพราะแท้จริงแล้วคนที่ช่วยชีวิตเขาก็คือเฉินเซี่ยง พี่ชายเกาต้องขออภัยด้วยที่ข้าทำให้เรื่องราวบานปลายเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มแต่ปัญหาเหล่านี้สมควรคลี่คลายแล้ว นับแต่นี้ท่านคือพี่ใหญ่ของข้าพี่ใหญ่เฉินโปรดให้การชี้แนะแก่ข้าด้วยเกายี่กล่าวที่ผ่านมาเขามักรู้สึกว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้มีอายุวัยที่น้อยกว่าเขาเพราะความคิดความอ่านของเฉินเซี่ยงมีลักษณะดั่งเช่นผู้อาวุโสหรือบุคคลเจนโลก ถ้าเช่นนั้นเรามาเริ่มจากการเผาทำลายศพของสองคนนี้ เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ